ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาคุยกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาทำให้เธอสบายได้ไหมเพราะเสียงเดิมของเธอมันทำให้หัวใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อยกันไป หยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
ผมสงสัยอยู่เรื่องเดียวเลย ผม King of Darkness
อืม
ทำไมเพลงนี้ถึงมาอยู่ใน sequence นี้
โลกเรามันก็สนุกอย่างนี้แหละเจฟ
ผมเปิดดื่ม Sky for Dark เลย
อืม
Dark เลย แต่จบด้วยนิวจิ๋ว
อืม คือคุณถ้าคุณอยู่ในโลก darkness นะ กันไป นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ผมสามารถพูดได้ตั้งแต่เล่น Impact มา โชว์เมื่อกี้คือโชว์ที่ไม่ชอบที่สุดในชีวิตละ ขอโทษทีมงานเลยนะฮะ ผมไม่รู้จะตอบหลานผมยังไงอะถ้าเขาได้ดูอะ
ก็คุณเป็น King of Dancing ด้วยไง
ผม
เรา
เจฟก็
เฮ้ย ยังไม่จบจากคราวที่แล้วเหรอ
เออใช่ คือถามว่าทำไมเราต้องเต้น เพราะว่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราจริงๆจะมี member ในวงเนี้ย
อืม
มันจะเป็น NJ
NJBT
ใช่แต่
ใช่โอ้ดีนะเนี่ยแยกอักษร
อีกสองคนเขาเห็นเราเต้นเก่งเขาบอก
อืม
ไปเต้น
ไม่ใช่อีกสองคนเห็นเราเต้นเก่งอีกสองคนอ่ะมันไม่เต้นเลย ไม่เต้นเลย กลายเป็น เราสองคนเนี่ยต้องมารับจบสิ่งนี้แล้วก็ยืนเป็นซึมเศร้ากันอยู่ตอนนี้สองคน
ผม
คือบางทีที่เราทำได้ไม่ได้แปลว่าเราชอบทำนะ ผมเข้าใจสัจธรรมอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณอยากสบายให้ตอบว่าทำไม่เป็นครับพี่ทำไม่เป็นครับ เนี่ยวันนี้คือตรัสรู้เลย
ผมถามไบร์ทเต้นกับเราไหม
อืม
แบบจริงๆถ้ามันมีหลายๆคนอย่างนี้ ผม
ผมไม่ไหวพี่ผม
พี่ทอยเต้นผมก็เต้นพี่
โอ้ผมลองเต้นแล้วพี่
ทอยบอกกูยืนกูก็ล้มนะ
ใช่ แต่ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ของพวกเราว่าพวกเราก็คือ all rounder
ครับผม
คือคนที่แบบ ได้หมดได้หมด
คือ เราเก่งเหรอเราเก่งเหรอ
เราไม่เก่งหรอกคือเอางี้สิ่งเดียวที่เราทำได้แย่ที่สุดนะคือการปฏิเสธพี่ๆเขา อันนี้ผมว่าเราไม่เก่งที่สุดละ
เห็นด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการได้มาทำโชว์เนี่ยผมก็ได้อายไปพร้อมกับคุณเนี่ยแล้วก็ ผมแต่สิ่งหนึ่งสิ่งดีที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือเคมีเราดีนะ เดี๋ยวมันไปเวนั้นได้ยังไงวะ คืออย่างน้อยเนี่ยพวกคุณเห็นไหมฮะว่าเราอยู่ด้วยกันเคมีเราดีมาก
ครับผม เคมี
ไม่เห็นด้วย จริง
อะไรวะเนี่ย
คือจริงๆอ่ะผมว่าเคมีเราทั้งคู่อ่ะดีมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ อ่า
คุณจำ live session ที่เราทำด้วยกันได้
จำได้เพราะมันมีอันเดียว
มันถ้านับเป็นโปรเจกต์มันก็อันเดียวแต่ว่ามันมี2เพลง
ครับมันมีอันเดียว ครับผม
ซึ่งเพลงนึงเราได้เล่นด้วยกันไปแล้ว
อ่าฮะ
มันเหลืออีกหนึ่งเพลงที่เรายังไม่เคยเล่นสดที่ไหนเลยแล้วเราจะเล่นที่นี่ที่แรก
ครับผม เอาไม่โอเคครับ
ที่นี่ที่แรกผมไม่พูดเรื่องวันเพราะวันเราเล่นเหมือนกัน
ที่ได้ อ๋อโอเคครับ เมื่อกี้ผมโดนข้างหน้าไปแล้วเมื่อกี้
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานก็เล่นไปแล้วนี่มาบอกว่าที่แรกได้ไง
นั่นคือสาเหตุที่คุณกินน้ำแล้วคุกเข่าเอียงซ้ายเหรอ คนเรากินน้ำต้องลำบากขนาดนั้นเหรอเจฟ
ไม่คิดว่าเพื่อนจะแอบดูอยู่
คุณรู้หรือเปล่าการกินน้ำไม่ถูกท่านี่มีผลกับระบบย่อยนะฮะ แต่เดี๋ยวก็เป็นปัญหา อะข้างใน
ผมยอมได้ครับเพื่อให้พวกเขามีคอนเทนต์ครับ
เหมือนดูพระเอกลิเก
ครับ เดี๋ยวเราจะเรียกไปรอบ
อะไรนะ รอบสุดท้ายนี่คุณนั้นเหมือนเป็นปากเสียงของคนหนึ่งคนเลยนะ เธอทำหน้าที่เป็นอะไรอ่ะ เหมือนดูโอแบบถ้ายุคนี้เลยตัว meta หลักๆเลยนี่ก็คือไวยพจน์ทศพลซึ่ง
ช่วงนี้เลย
ใช่
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ
ฝรั่ง import ไปแล้ว
มาจากตรงนี้
ฮะ
มัน
import จากบางนาเนี่ยเหรอ
ประมาณนี้
ซึ่งนั่นแหละก็รู้สึกว่า มันย้อนกลับไปถึงช่วงที่เรามีโปรเจกต์ด้วยกันคุณจำได้ไหม
จำได้มีโปรเจกต์เดียวด้วย
เพราะผมจำไม่ได้ผมเลยถามคุณใช่ ซึ่งเราทำ live session เอาไว้ในคอนเสิร์ตเจฟเนี่ยผมได้ไปร้องเพลงหนึ่งใน
ครับ
live session ที่เราทำด้วยกันแหละ
ครับ
เพราะนั้นในจังหวะที่เรามีสล็อตเพลงเหลือเนี่ย
ครับ
เราเอาอีกเพลงนึงมาเล่นกันไหม
เฮ้ย เอาสิ
พวกคุณไม่ต้องตื่นเต้นเลยครับนี่เรียกได้ว่าเป็นครั้ง
ได้
สุดท้ายนะครับที่
เอาเฮ้ย
ไม่เปิดตัวปั๊บปิดตัวเลยคู่หู NJ จบเลยนิวจิ๋วดีอยู่แล้ว
บอกนี่ออกงานงานเดียวนะ
เจฟของไม่เสียอย่าไปซ่อม
เออโอเค
อ่ะงั้นเราลองไหม
ครับผม
มาด้วยกัน